ขบวนแห่บุญสลุงหลวงครั้งที่ 36 โดยเทศบาลนครลำปาง
ขอแต่ละหน่วยนะครับ
ชมรมเทิดมรดกเขลางค์นครลำปางนะครับ และมหา
น้องขยับเก้าอี้นั่งด้วยกันดีๆ ไป
ชนชาวลำปาง
พื้นที่นะครับ ขอรวมตัวกันนะครับ ตั้งแถวอยู่ในจุดแผงจุดมันนะครับ
อันนี้ก็ใกล้เวลาครับ ใกล้เวลาแล้ว
พี่เอก ขอบีบมาเลย
นี่ขบวนน้ำทิพย์
ลูกแม่กัน
ของ 13 อำเภอของจังหวัดลำปางเราครับ สำนักวัฒนธรรมนะครับ 13 อำเภอ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศงานสลุงหลวงนครลำปาง เตรียมความพร้อมครับ ต้อง
นักเรียนตำรวจครับ อยู่กลุ่มกั๋นตรงหั้นก่อนนะครับ มีมาจ๋ำนวนกี่นายก่อครับ เข้าแถวเลยครับ เข้าแถวเลยครับ
นี่วัดปงสนุกครับ
เรียงลำดับสูงตามที่ปีตัวเองนะครับ
วัดปงสนุก
โรงเรียนกัลยาณี
เทพบุตรมายัง
กี่คน
ยังเหรอ ยังไม่มาเหรอเทพบุตร เทพบุตรยังไม่มาเหรอ
ยังครับ
ยังนะ
เย็น
เย็นเนาะ นี่
ไปแต่งตัวมาแล้ว
เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อม วัดปงสนุก นี่ปงสนุกเหนือหรือปงสนุกใต้เนี่ย เหนือนะ อันนี้ก็ไหว้สาครับ วัดปงสนุกเหนือครับ งานสลุงหลวงนครลำปางครับ ปี 68 ครับเนาะ ก็ยังนะครับ ยังไม่เคลื่อนขบวนครับเนาะ ประมาณบ่าย 3 นะครับเนาะ ตามกำหนดการครับเนาะ ประมาณบ่าย 3 นี่ใช่ตัวจริงของเทพบุตรยัง ใช่ไหม ใช่เทพบุตร เทพบุตรยังไม่มานะ โอเคครับผม อ๋อ ครับผม ขอบคุณ ยังครับ เทพบุตรยังไม่มานะครับ รอก่อนครับ รอก่อน การเตรียมงานนะครับ ตามทำงาน รอเวลาครับ ประมาณบ่าย 3 โมงครับเนาะ
นะครับ เดี๋ยวปี้เอิ้นหานะครับ สตาฟคนที่ 1 ทีมที่ 1 นะครับ ของพี่น้อยกับน้องแยม น้องแยมหาปี้นะครับ
สาวงามนครลำปางครับ งามครับ งามแต๊ๆ ครับผม
คุณครูติ่ง
ฝากติดตามช่อง
โรงเรียนบ้าน
ยูทูบนะครับ แอดพนานะครับ อยากดูคนสวยนครลำปางเรานะครับ ขบวนเริ่มประมาณกี่โมง
เอาตัวเท่ากันก็ได้
3 นะครับ ครับ ดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มขบวนครับเนาะ
น้อง
สาวงามนครลำปางเราครับ สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ปีนี้มา สโลแกนแบบย้อนยุคครับ มนต์รักลูกทุ่งเลยครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนาะ มาสโลแกนนี้นะครับ ปีนี้ ย้อนยุคครับ ย้อนยุคครับ สาวนครลำปางแล้วครับ คนงามครับ เชิญร่วมบุญสืบสานประเพณีสงกรานต์นะครับเนาะ ของนครลำปางเรานะครับ ครับ สาวงามนครลำปางครับ ครับ รอเวลาครับเนาะ รอเวลา อันนี้จะเป็นวิหารพระเจ้าแสนแซ่นะครับ ยังครับ เตรียมความพร้อมครับเนาะ เตรียมความพร้อม แต่ละขบวนก็เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม น้องทหารตำรวจครับ ก็ยังครับ ยังครับเนาะ ยัง อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุวัดปงสนุกเนาะ ทางโน้นนะครับ ต้นตำรับการจัดงานตรงนี้นะครับ เริ่มขบวนที่วัดปงสนุกตรงนี้นะครับ นี่ก็รถที่ <coughs> ให้เทพบุตรนะครับ เทพบุตร